มันกเห็นป้าตื่นร้องไห้ป๊ะอีบ้าคือวันนั้นที่บอกบอกว่าเพื่อนมาเต็มเลยเพราะว่าเราเล่าให้ฟังหมดแล้วว่ามันเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่เพื่อนก็เลยมาเพราะว่าเพื่อนอน่ะก็รู้แบบเพื่อนไม่คิดว่าเรารู้แล้วเราก็เล่าให้ฟังว่าเรารู้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ปะเราก็เลยโอเคเราร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่งเราก็เลย ไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวพอตอนที่เขามาแล้วพอป้าพูดใช่ป,ปะป้ตือพูดแล้วนี่ร้องไห้ <c oughs> พอนี่ร้องไห้แล้วนี่ไม่ชอบหันไป <c oughs> คือวันนั้นโกรธมากกูถามว่ามึงเป็นใครมีสิทธิ์มาทำให้เพื่อนกูร้องไห้อะ ไม่งั้นอีปิงไม่ต่อยหรอกคือแบบพอนึกแล้วมันแบบภาพมันยังชัดเขาจต่บบมองไปเป็นน้ำเพชรเป็นพัมกินเป็นฟ้าเป็นนาลาแล้วไม่ให้โกรธได้ไงอ่ะ มึงเคยเห็นป้าตื่นร้องไห้ปอีบ้าอต้ตองมานั่งรู้สึกผิดแรล้ว้ทหาคนอื่นร้องไห้หมดเลยอ่ะ เป็นพวกมึงไม่แก้แทนหรอแล้วคนอื่นเพื่อนกูเขาผิดอะไรอะ่ะมันก็ลองแบบว่าไม่ชอบไปเพื่อนแบบมันเสียใจเพราะว่าตอนแรกอะเราวางแผนไว้แล้วว่าเออเรา,าจัดการเองได้เลไอย่า มันไม่ควรไปวุ่นวายถึงแบบประตือเพื่อนๆหลายๆคนได้ซ้ำอ,อะไรเงี้ยคนอื่นเดินร้องไห้มันเดินไปขอโทษสักคำมันยังไม่ทำเลยถามว่ารู้สึกไงบ้างที่แบบมึงทำคนอื่นทุกคนร้องไห้หมดเลยอะ่ะ บอกว่าอ๋อเขารักเธอดีเนาะโอ้เฮย้ยแล้วเมื่อกีว่าเพื่อนกูแคร์ขนาดไหนหนึ่งร้องไห้กันอนะ่ะกูเกิดมาูุัยไม่เคยเห็นเมย่าร้องไห้เลยอีดอกกูเห็นเมย่าร้องไห้มึงให้กูทำไง ตัวกูเองกูไหวอยู่แล้วแหละ